มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง มาฝั่งเกือกกายพี่น้อง รัฐสภานี่เด้ออาคารรัฐสภาพี่น้องใกล้ๆนี่ นี่ก็เป็นน้ำครับเป็นน้ำเป็นท่าเรือพี่น้อง เป็นท่าเรือเกือกกายพี่น้อง บ่เคยขี่จักเทื่อดอกพี่น้อง มาชมบรรยากาศ น้ำไหลแรงเลยพี่น้อง น้ำเชี่ยว พี่น้อง สะพาน โอ้ยพี่น้อง ท่าเรือโยกเยกโยกเยกอยู่พี่น้อง กรมเจ้าท่า นี่พี่น้อง โอ้พี่น้อง ท่าเรือเกือกกายพี่น้องนี่แหละท่าเรือเกือกกายพี่น้อง อาคารรัฐสภา โอ้ยก็ฟังยันฮีพี่น้อง ฟังตกปลาแล้วครับ อันนี้ก็อีกล้นอยู่ครับนี่ กว่าจะมาจดกันนี่ อีกปีสองปีหมดแล้วครับ พาพี่น้องมาเที่ยวบรรยากาศพี่น้อง เสียงออดแอดออดแอดไปนะครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องท่าเรือเกือกกาย ท่าเรือเกือกกายครับโอ้นี่ นี่ก็ติดกับไซต์งานก่อสร้างนะครับ สะพานอีกฝั่งหนึ่งครับ มีสองฝั่งพี่น้อง อีก โดนอยู่ครับนี่กว่าจะจดกันเนี่ย กว่าจะไปจดกันนี่อีกโดนอยู่ครับ ปี ปีหนึ่งอีกเสร็จบ่บุนี่ พี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ คนละฝั่งพี่น้องฝั่งตกปลาอยู่ทางพู้นครับฝั่งจรัญ นู่น ไอ้ยันฮีนู่นครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเรือมาแล้ว ย้อนแสงนะพี่น้อง โอ้พี่น้องเห็นบ่มีฮอดอัน ยังรถไฟฟ้า โอ้ครับรถไฟฟ้า รถพี่น้องรถไฟฟ้า ข้ามสะพาน มื้อนี้มากระชั้นชิดเลยมาเบิ่งเรือ ดูเรือมาดูเรือพี่น้อง ทักทายกันหน่อยเด้อครับพี่น้อง สวัสดีคุณธนัท ธนัชชาบ่ จิ๋วสาด้วยนะครับ สวัสดีครับทักทายกันได้ครับพี่น้องนี่ครับเรือใกล้ๆพี่น้อง เรือลาก เรือบรรทุกสินค้าพี่น้อง เคยมาเบิ่งใกล้ๆนี่เทื่อแรกครับ เรือบรรทุกสินค้า โยกเยกโยกเยกแน่พี่น้องเป็นท่าเรือครับ เนี่ย เพิ่งมาเหยียบ ครั้งที่สองนะครับเนี่ยครั้งแรก ท่าเรือเกือกกายเนี่ยครับ ตรงนี้ก็อาคารรัฐสภาเนี่ยใกล้ๆนี่ครับ อาคารรัฐสภา สวัสดีหนึ่งร้อยท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คุณธนชาจิวสานะครับขอบคุณมากนะครับ สิโยกเยกโยกเยกนะพี่น้อง <laughs> เวียนหัวแล้ว นี่นะครับ สร้างสะพานอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ สะพานจะไปจดกันนู่นนะ อีกประมาณปีสองปีพุ่นแหละครับ ก็สิจดกันละ น้ำก็ไหลแห้งเลยพี่น้อง น้ำไหลแห้งๆครับ น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว นะครับ กระแสน้ำไหลแห้งครับ หนาวบ่น้อพี่น้องอยู่ทางไหนแน่น้อทักทายกันหน่อยเด้อครับ ก็มาแวะพูดคุยทักทายกันได้ครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ ท่าเรือเกือกกายพี่น้องคนละฝั่ง โอ้ยอยู่คนเดียวก็เสียวๆเลยพี่น้อง บ่มีคนจักคนพี่น้องอยู่ผู้เดียว <laughs> เป็นเสียวๆอยู่ นะครับบรรยากาศ ริมแม่น้ำ เจ้าพระยา อยู่กรุงเทพหนาวหนาวพี่น้อง ประมาณเท่าใดสิบ สิบสี่สิบห้าองศาพี่น้อง มาพูดคุยทักทายกันหน่อยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ตกปลาดอกพี่น้องบ่ได้เอานั่นมา บ่ได้เอาเครื่องมือมาอุปกรณ์มา สะพานกับท่าเรือก็ติดกัน อยู่หม้องเดียวกันพี่น้อง สะพาน ไปต่อไปหากัน อีกดนอยู่อีกประมาณ ปีกว่าๆพุ่นล่ะพี่น้อง คือสิจดกันอยู่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามแยกเกือกกายพี่น้อง เอาพี่น้องอยู่ผู้เดียวก็วังเวงวังเวงเนี่ย <laughs> อยู่ผู้เดียวก็วังเวงหน่อยน้องเอ้ยเสียวเสียวอยู่ ขยะลอยเต็มเลย กระทงยังบ่ทันได้ไปใส่ตัวกระทงน้องเอ้ย สวัสดีคุณธัญลักษณ์ด้วยนะครับสวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับ รับชมอยู่ทางไหนน้อครับ ภาพเสียงชัดเจนบ่น้อครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับเด้อ ขอบคุณสองร้อยท่านด้วยนะครับ พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง น้ำแห้งครับพี่น้อง อยู่ผู้เดียวก็สิวังเวงวังเวงเนี่ย <laughs> ท่าเรือเกือกกายนี่นะพี่น้องอยู่กับติดกับ ติดกับไสงานก่อสร้างนะพี่น้อง ทางนู้นก็ไอ้ ไอ้ โรงพยาบาลยันฮีพี่น้องฟังผม ตึกขาวๆ ภาพเสียงชัดเจนบ่น้อครับพี่น้อง นี่แหละครับอยู่ ติดกับรัฐสภานี่แหละพี่น้อง อาคารรัฐสภานี่แหละครับบ่องเขาไอ้ โต๊ะสภานี่แหละพี่น้อง น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว โปรดระวังหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการยื่น การยืนบนโต๊ะ เนื่องจากชำรุดอยู่ในระหว่างการซ่อมแซม เอา ชำรุดตอนไหนนะพี่น้อง แอดขึ้นไปยืนนั่นเว้าเซยอยู่ <laughs> ไซต์งานก่อสร้างพี่น้องประมาณนี้แหละ น้ำไหลแห้งพี่น้องพัทยานอยู่ น้ำไหลแรงน้ำไหลแรง เสียงยังมาเสียงเรือมา เสียงเรือ เรือข้ามฟากมา ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เรือประจำใส่งานพี่น้อง ข้ามไปแล้วเรือประจำไซต์งาน ก่อสร้างพี่น้อง น้ำแห้งพี่น้องเปไปเลยเรือก็ได้ โยกเยกโยกเยกอยู่ คือสะพานพี่น้องนู้นก็สะพาน สะพานไอ้ทางรถไฟ ฝากไปนู้นก็สะพาน พระราม พระรามเจ็ดพี่น้อง โอ้มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วรถไฟมาอีกแล้ว เห็นบ่น้อพี่น้อง รถไฟมาอีกแล้วครับรถไฟ รถไฟฟ้าเด้อพี่น้อง บรรยากาศ หนาวๆพี่น้อง ครับ ถึงแดดก็จะอุ่นๆแหน่พี่น้อง อากาศเย็นๆ ไปแล้ว นี่บ่มีผู้โดยสารเลยบ่มีเรือมาบ่เรือบ่แล่นบ่มื้อนี้พี่น้อง สงสัยบ่มีเรือแล่นมื้อนี้ ผู้โดยสารบ่มีเลย เรือไซต์งานก่อสร้างพี่น้องถามมาอีกแล้ว ครับครับพี่น้องว้ายโตลมหนาว อยู่ผู้เดียวก็เป็นเสียวๆพี่น้อง <laughs> ประกาศอะไรนี่ เรือด่วนเจ้าพระยา อะไรธงส้มและธงเหลืองกลางวัน งดเข้าจอดรับ ส่งที่ท่าวัดสวน จากโป๊ะเทียบเรือ ท่าวัดเชียนชำรุด เอ้า มันชำรุดบ่พี่น้อง ผมก็ย่างลงไปเสยอยู่ <laughs> แอดก็ย่างลงไปเล่นเสยอยู่ชำรุดบ่ ท่าเรือกัน ครับครับพี่น้องหนาวแล้ว ท่าเรือ งานก่อสร้างพี่น้อง Power Chain นี่ก็อยู่ก็ติดวัดเลยพี่น้อง สะพานนี่ก็อยู่ติดวัดเลย ติดรัฐสภาเลย ติดอาคารรัฐสภาพี่น้อง อืม วัด วัดก็ติดกัน ติดกับสะพานเลย วัดก็ได้ ขออนุญาตครับพี่น้องขออนุญาตลงไลฟ์กันด้วยครับเด้อ ไปทำธุระก่อน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณ คุณธัญรัตน์ด้วยนะครับ ขอบคุณ คุณธนัชชา นันชา ผิวสาด้วยนะครับ ครับอ่านไม่ถูกขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ